YouTube ชื่อว่าช่อง krunan Channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ หนังสืออัปโหลดนะครับ เป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.4 ม.5 ม.6 ก็คืออัปโหลด 4 อัปโหลด 5 และก็อัปโหลด 6 นะครับ มาสอนลงในช่อง krunan Channel แล้วนะครับ ขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ หน้าที่ 39 นะครับผมนั่นก็คือนะครับคำสั่งข้อที่ 7 ก็บอกว่าให้ read ให้อ่านนะครับ and และให้ circle ให้วงกลมนะครับ the correct answer คำตอบที่ถูกต้อง เนื้อเรื่องก็คือว่า Carl has a healthy diet นะครับ diet แปลว่าอาหารนะครับนะอย่าแปลว่าลดความอ้วนนะครับนะมีหลายๆคนเข้าใจผิด diet แปลว่าลดความอ้วนไม่ใช่นะครับ diet แปลว่าอาหารนะครับนะ คาร์ลนั้นรับประทานอาหารที่ healthy นะครับที่ดีต่อสุขภาพ He always eat vegetable and fruit นะครับ เขานั้นจะรับประทานผักนะครับและผลไม้สม่ำเสมอนะครับ always He drink นะครับ เขาดื่มนะครับ oranges นะครับ น้ำส้ม every day นะครับ ทุกวัน He sometimes นะครับ บางครั้งนั้นเขา eat รับประทานเค้กนะครับ and biscuit และก็คุกกี้นะครับ หรือขนมปัง Carl favorite fruit นะครับแหมคุณครูออกชื่อคาแล้วคาวเป็นคาเป็นคาวไปซะเลยคานะครับลอลิง ผลไม้ที่ชื่นชอบของคาร์ลนะครับ ก็คือ watermelon นะครับ ก็คือแตงโม but แต่ว่า he does not like pear. Pear นะครับ แปลว่าลูกสาลี่ดีกว่านะครับนะ แต่ลูกแพรนี่คนไทยไม่ค่อยรู้จักนะครับ หรือคนอื่นรู้จักแต่คุณครูนั้นไม่ค่อยรู้จัก Carl has healthy habit นะครับ Carl มีพฤติ Carl ออกข่าวทุกทีเลย Carl มีพฤติกรรมนะครับในการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพนะครับด้วยนะครับนะ He always clean his teeth after meal นะครับ เขาจะแปรงฟันเสมอนะครับ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะครับ He goes to bed at about 9 p.m. นะครับ เขาจะเข้านอนนะครับ ประมาณนะครับ about ให้แปลว่าประมาณนะครับ อย่าแปลว่าเกี่ยวกับ ประมาณ 9 ชั่วโมงนะครับนะเอาไม่ใช่ประมาณ 9 โมง เขาเข้านอนนะครับ ประมาณ 3 ทุ่มตัวทีครับ and get up at 6 แล้วก็จะตื่นนอนเวลา 6 โมงเช้านะครับ 6 a.m. นี่คือเนื้อเรื่องที่แปลนะครับ อาจจะมาทับภาพนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับนะเราเอาคำแปลมาไว้ตรงนี้ อาจจะทับภาพนิดหนึ่ง ดังนั้นมาตอบคำถามกันนะครับผมนั่นก็คือ the text text แปลว่าบทความนะครับ บทความนะครับไม่ใช่บทความ บทความ บทความข้างบนที่แปลไปเมื่อกี้นะครับ is about เกี่ยวกับนะครับ about ตัวนี้แปลเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรครับ ให้เลือก 2 อย่างนะครับ คือ Carl healthy diet and habit ก็คืออาหารนะครับที่ดีต่อสุขภาพ และก็พฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพของคาร์ลข้อที่ 1 นะครับ ส่วนข้อที่ 2 ก็คืออาหารของคาร์ล ก็คือตอบข้อ 1 นะครับ นี่นะครับข้อ 1 ข้อ 2 นะครับ Carl always eat Carl นะครับปกติจะรับประทานอะไรครับ ข้อ 1 นะครับ ระหว่าง vegetable and fruit นะครับ ผักและผลไม้ 2 เค้กและบิสกิตนะครับ เค้กและก็คุกกี้หรือขนมปัง ตอบข้อ 1 นะครับนะผักและผลไม้ ข้อ 2 ครับ Carl's favorite food นะครับ อาหารที่ชื่นชอบของ Carl คืออะไรนะครับ ระหว่างเค้กกับ watermelon นะครับ ตอบ watermelon นะครับนะก็คือ แตงโมนะครับ ข้อ 3 ครับข้อ 4 ครับ Carl sometimes กับ always นะครับ clean his teeth after meal Carl นั้นจะแปรงฟันเสมอนะครับ หรือบางครั้งเท่านั้นนะครับ always แปลว่าเสมอนะครับ sometimes แปลว่าบางครั้ง หลังจากรับประทานอาหารก็ตอบว่า always นะครับ สม่ำเสมอข้อ 2 นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ Carl sleeps นะครับ Carl นอนนะครับนะ 9 hours a day นะครับ 9 ชั่วโมงนะครับต่อวันใช่หรือไม่ใช่หรือเปล่านะครับ เขานอนกี่ชั่วโมงต่อวันโทษทีครับ ตอบ 9 นะครับ 9 ชั่วโมง นั่นก็คือนอนตั้งแต่3ทุ่มจนถึง6โมงเช้านะครับ3ทุ่มไป4ทุ่มไป5ทุ่มไปเที่ยงคืนนะครับตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ตี 5ตี 6รวมแล้วก็ 9 ชั่วโมงพอดีนะครับ โอเคนะครับผม ไปต่อครับข้อที่ 2 หัวข้อที่ 8 นะครับ นั่นก็คือให้ write about your habit นะครับ ให้เขียนเกี่ยวกับอุปนิสัยของคุณคำว่าอุปนิสัยของคุณหมายถึงอุปนิสัยในการที่รับประทานอาหารนะครับนะไม่เกี่ยวกับด้านอื่นนะครับ Use โดยใช้นะครับ the reading นะครับ การอ่านในที่นี้ก็คืออ่านเนื้อเรื่องเมื่อกี้ด้านบนนะครับนะ as a model นำมาเป็นแบบเป็นต้นฉบับนะครับ เป็นแบบในการนำมาเขียน ก็เขียนเหมือนเดิมนะครับนะ คล้ายๆกันนะครับ I have a healthy diet นะครับ ฉันมีมื้ออาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับ diet ได้แปลว่าอาหารนะครับนะ I will eat vegetable and fruit นะครับ ฉันจะรับประทานผักและผลไม้สม่ำเสมอเลย I drink milk every day นะครับ ฉันดื่มนมทุกวัน I sometimes eat sweet and lollipops นะครับ บางครั้งนั้นนะครับ sometimes แปลว่าบางครั้งนั้นฉัน I eat sweet sweet ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ไม่ได้หมายถึงบัวลอย ไม่ได้หมายถึง ขนมหวานนะครับ แต่หมายถึง ลูกอมนะครับนะลูกอมและของขบเคี้ยว and lollipop แล้วก็ลูกอมยิ้มนะครับนะบางครั้งนั้นฉันถึงจะกินลูกอมและลูกอมยิ้มนะครับ My favorite fruit ผลไม้ตัวทีครับแหมคุณครู แปลรีบเกินไปแปลผิดนะครับ ผลไม้ที่ชื่นชอบของฉันคือแอปเปิลนะครับ หรือส้มนะครับ oranges But แต่ว่า I don't like carrot แต่ฉันไม่ชอบกินแครอทนะครับ I have healthy habit too แล้วฉันก็รับประทานนะครับนะฉันมีครับโทษทีตัวนี้ต้องแปลว่ามี ฉันมีอุปนิสัยนะครับในการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับ healthy habit too ด้วยเหมือนกัน I always clean my teeth after meals แล้วฉันก็จะแปรงฟันเสมอเลยนะครับนะเน้นคำว่า always นะครับไม่ใช่ sometime นะ แปรงฟันเสมอเลยหลังจากรับประทานอาหาร I go to bed at 8 and half p.m. นะครับ ก็คือฉันเข้านอนเวลา2ทุ่มครึ่งนะครับนะ PM ก็คือ2ทุ่มครึ่ง แล้วก็ get up นะครับ ตื่นนอนนั้น AM ก็คือ6โมงเช้านะครับ ตรงนี้ต้อง AM นะครับ ไม่ใช่ PM นะ ตรงนี้ต้อง AM นะครับนะไม่ใช่ PM นะครับ AM ตื่นนอน6โมงเช้านะครับ แล้วคำแปลก็อยู่ด้านล่างนี้แล้วนะครับ เป็นว่าจบหน้าที่ 39 นะครับ ไปต่ออีกหน้าหนึ่งนะครับนะ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.